สี สีสิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล สาเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเฝ้าอยู่ทากำบอน เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ทิศอุดร ค่อนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพพร้อม เป็นองค์จอมเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าวายย่อใส่เกาลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างพองเท่าบารมี ได้เป็นสีสีมันเมืองสวรรค์คุ้มควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ ทูบเทียนพร้อมลำเลิศย่อแต้มเดาดาแยงแต่งคายอ ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเท่าวางเสียนเวียนขาบ เสือนลงภาพของขี่หายกำคู่สิง ย่อคู่อันลำยิงมาบักเขียวนินคบสิ่งเพียพอม ข้าถวยน้อมสกาวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัททภูริโต เวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ